อันนี้ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ การเจริญวิปัสสนาหรือเจริญปัญญานี่นะ ความมุ่งหมายก็เพื่อที่จะ ชี้แจงเหตุผลต่างๆให้จิตใจนี่นะมันรู้แจ้งความจริงของชีวิตตามเป็นจริง เดี๋ยวนี้จิตดวงนี้นะมันยังไม่เห็นแจ้งในชีวิตนี่ตามเป็นจริงอ่ะ มันยังหลงยึดหลงถือว่าเป็นของเที่ยงเป็นของสวยของงาม มันยังหวงอยู่ว่าเป็นของเราอยู่อย่างนี้นะ มันไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวาง นี่จิตดวงนี้นะเพราะว่า เหตุผลหรือว่าสักขีพยาน ไอ้ต่างๆมันยังไม่ปรากฏแจ่มแจ้งในใจ มันจึงไม่เบื่อไม่หน่ายต่อขันธ์ห้าอันนี้ อย่างนี้ <coughs> ดังนั้นแหละมันเป็นหน้าที่ของปัญญา จะเพิ่งชักเหตุผลต่างๆมาชี้แจงให้จิต ได้เห็นแจ้งตาม เช่นอย่างว่า ไอ้การเจริญปัญญานี่เนาะทางวิปัสสนาเนี่ย คำว่าวิปัสสนานั่นนะแปลว่าเห็นแจ้งหรือว่ารู้แจ้ง รู้อะไรรู้แจ้ง รู้ลักษณะอาการของขันธ์ห้านี่แหละตามเป็นจริง รู้แจ้งว่าขันธ์ห้านี่ไม่เที่ยงอย่างนี้นะ ก็รู้ชัดจริงๆว่ามันไม่เที่ยงแท้ๆนี่นะ รู้ว่าขันธ์ห้านี่มันเป็นทุกข์ มันทนได้ยาก ทนอยู่นิ่งๆไม่ได้เลย แปรปรวนอยู่อย่างนั้น อันนี้มันก็เป็นความจริงแท้ๆนี่ ก็ต้องเพ่งให้มันเห็นแจ้งขึ้นมาในใจ ให้ได้ เช่นปัญญามันชี้แจงว่าขันธ์ห้านี่เป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราของเขา มันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง ไม่ให้มันแก่มันเจ็บมันตายก็ห้ามไม่ได้ ไม่ให้มันแตกดับทำลายก็ห้ามไม่ได้ นี่เพราะฉะนั้นจิตนี้จำเป็นจะต้องเห็นว่าขันธ์ห้านี่ไม่ใช่ของเรา ไม่ควรยึดไม่ควรถือ ควรปล่อยควรวาง ถ้าขืนถือไว้มันก็เป็นทุกข์ อย่างนี้แหละ เมื่อจิตนี่มันมีหลักฐานพยานมาอ้างอิง มันมีเหตุผลปรากฏในจิตนี่เพียงพอแล้ว มันก็สามารถปล่อยวางขันธ์ห้านี้ได้เลย มันก็ลงความเห็นว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของเราจริง เป็นสิ่งที่ควรปล่อยควรวางแท้ๆไม่ควรยึดถือไว้ด้วยความยินดีด้วยความยินร้าย ด้วยความเศร้าโศกเสียใจต่างๆนานา อย่างนี้นะ คำว่ายึดถือนั่นมันหมายเอาอย่างนี้แหละ เราจะรู้ได้ว่าจิตใจนี่มันยึดถือขันธ์ห้าเนี่ย รู้ได้ด้วยปฏิกิริยาที่มากระทบกระทั่งเข้า เช่นอย่างว่าถ้ามีใครมายกโทษตีเตียน ขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วมันก็หงุดหงิดไม่พอใจเลย มันก็วิตกขึ้นในใจว่าไอ้เจ้านี่มันมาด่าเรา มาดูถูกดูหมิ่นเรา นี่เมื่อวิตกขึ้นมานี่ความโกรธมันก็บังเกิดขึ้น อันนี้แหละท่านเรียกว่า มันยึดถือขันธ์ห้าไว้ ด้วยความไม่พอใจด้วยความโกรธ ทีนี้เมื่อ ขันธ์ห้านี่มัน มีความสุขความสบายโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียน กินก็ได้นอนก็หลับ อะไรก็สะดวกทุกอย่างไปเลยนี่ ก็หลงสำคัญว่าขันธ์ห้านี่เป็นสุขสบาย นี่ แล้วก็ไปยึดขันธ์ห้านี่ด้วยความรักความพอใจ ด้วยความล่าเริงบันเทิงว่าตนนั้นจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายง่าย นี่เรารู้ได้อย่างนี้นะรู้ได้ว่าจิตใจมันยึดขันธ์ห้านะ เมื่อเราสังเกตไปพินิจพิจารณา ทบทวนความคิดความนึกความคิดความเห็นภายในจิตใจเนี่ยอยู่เสมอเสมอนี่เราจะรู้ได้เลยว่า รู้ได้ว่าจิตใจนี่มันยังยึดมั่นในขันธ์ห้านี้อยู่ นี่ ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ใดเจริญปัญญามานาน จนชำนิชำนาญ พอ อย่างนี้แล้วทำให้ใจนั้นมัน เป็นกลางอยู่ได้ในขันธ์ห้านี่นะ แม้ขันธ์ห้านี่มันจะวิบัติแปรปรวนไปก็ไม่เสียใจ ขันธ์ห้านี่มันจะสมบูรณ์พูนสุขเป็นปกติดีอยู่ก็ไม่ เพลิดเพลินไม่ล่าเริงบันเทิงใจ แม้ว่าจะมีใครมา ยกโทษติเตียน ดูถูกดูหมิ่นอะไรก็ไม่โกรธ เพราะรู้ได้เลยว่าเขาไม่ได้ด่าเราเขาไม่ได้ดูถูกเรา เพราะว่าเราไม่มีอยู่ในขันธ์ห้านี้เลย ขันธ์ห้าไม่ได้มีอยู่ในเรา นี่ปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันจะเห็นแจ้งอย่างนี้ เมื่อมันเห็นแจ้งนี่มันจะไปโกรธทำไมล่ะ เขาด่าขันธ์ห้านั่นต่างหากนี่เขาไม่ได้ด่าเราเราไม่มีอยู่ในนั้นนี่ แม้ดวงจิตที่รับรู้อารมณ์ ต่างๆเหล่านั้นก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราดวงจิตนี่ก็ดี เป็นแต่เพียงธาตุรู้ ชนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะ ไม่มีเราไม่มีอยู่ในจิตนี้เลย นี่ ย้อนมาดูจิตให้เห็นว่าจิตก็สักแต่ว่าจิต ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาตัวตนอะไรเลยอย่างนี้ <coughs> นี่ปัญญาวิปัสสนานะเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะเห็นแจ้งในขันธ์ห้าตามเป็นจริง แต่เมื่อเราเจริญบ่อยๆเข้าไป ความรู้ความเห็นนี่มันก็ยิ่งขึ้นไปเรื่อย เพราะความรู้นี่มันยิ่งเข้าไปเท่าไหร่ มันก็ปล่อยวางความยึดความถือนี่ไปได้ เท่านั้นแหละ ไม่ใช่ว่ามันวางทีเดียวแล้วมันขาดไปเลย ไม่ใช่นะ เพราะว่าอินทรีย์บารมีของเรามันยังอ่อนอยู่ มันจะเป็นต้องพิจารณาเรื่อยไป พิจารณาเห็นชัด ตามเป็นจริงไปแล้วเอาปล่อยวางนี่ หัดปล่อยวางไม่ต้องวิตกวิจารณ์อะไรแหละคำว่าปล่อยวางนี่นะ หยุดคิดหยุดนึกหยุดวิจารณ์ไปต่างๆนานา ให้มีแต่สติกับความรู้เท่านั้นเป็นหนึ่งอยู่ในปัจจุบันนะ สติประคองความรู้อันนั้นความเห็นอันนั้นนะ ให้เป็นหนึ่งอยู่อย่างนั้นนะ อันนี้เราจึงเรียกว่าหัดปล่อยหัดวางขันธ์ห้านี่ ไม่ใช่ว่าเจริญวิปัสสนานี่ ต้องคิดต้องวิจารณ์เรื่อยไปอย่างนั้นไม่มีเวลาหยุดยั้งเลย อย่างนี้ไม่ใช่นะอย่าไปเข้าใจผิดไปอย่างนั้น เมื่อพิจารณาไปเห็นชัดตามเป็นจริง ไม่สงสัยแล้วเรื่องนี้อย่างนี้นะ ก็ต้องปล่อยต้องวางแหละ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ควรยึดถือหมายความว่านั้นเมื่อมันเห็นแจ้งด้วยปัญญาแล้ว เพราะขืนยึดถือไว้ก็เป็นทุกข์เปล่าๆนี่ ปัญญามันเห็นอย่างนี้ นั่นจึงสอนจิตให้ปล่อยให้วาง ก็หัดวางไปเรื่อยๆ ภาวนาทีไรเมื่อทำใจให้สงบลงไปพอสมควรแล้ว ก็กำหนดพิจารณาขันธ์ห้านี้แหละ เพราะว่าจิตใจมันหลงมันเมาอยู่ในขันธ์ห้านี้นี่ มันถึงได้เมาออกไปข้างนอกนู่นนะ ถ้าหากว่ามันไม่เมาไม่หลงในขันธ์ห้ามันปล่อยวางขันธ์ห้านี้ได้ มันก็ไม่เมาไปใน สิ่งอื่นที่นอกจากขันธ์ห้านี้ออกไปเนี่ยมันก็ไม่หลงไม่เมาอะ ก็ขอให้เข้าใจกันอย่างนี้ มันเมาขันธ์ห้านี่แหละมันหลงขันธ์ห้านี่แหละ มันจึงได้หลงภายนอกนู่น ถ้าไม่หลงไม่เมาในขันธ์ห้านี่แล้วไม่ภายนอกก็เป็นธรรมดา ตาเห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็นหูได้ยินเสียงก็สักแต่ว่าได้ยิน จมูกได้สูดกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหอมก็สักแต่ว่า ลิ้นได้รับรสอร่อยหรือไม่อร่อยก็สักแต่ว่า นั่นแหละ กายได้สัมผัสกับเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรก็ดี ก็สักแต่ว่า ใจได้รับรู้อารมณ์ทั้งห้าอย่างนั้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็สักแต่ว่า เท่านั้นแหละมันไม่ใช่เขาไม่ใช่เราอะไรเลย ไม่มีเขาเราไม่มีอยู่ในนั้น สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่ารับรู้ ไปเท่านั้นเองเนี่ย เรื่องของสติเรื่องปัญญาเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็เห็นตามสภาพความจริงอย่างนั้น แต่นี่เมื่ออินทรีย์ยังไม่แก่กล้าอย่างว่านั่นแหละ มันก็สามารถรู้ได้เป็นบางครั้งบางคราว แล้วไปไปมันก็หลงได้ เป็นอย่างนี้อย่าไปเข้าใจว่า รู้ครั้งเดียวแล้วแล้วไปเลย ยังก่อนเมื่ออินทรีย์ยังไม่แก่กล้าเต็มที่แล้ว เมื่อมันรู้ ไประยะหนึ่งแล้วไปไปมันเผลอตัวมันหลงได้ มันก็ไปยึดขันธ์ห้านั้นของเก่านั่นแหละ อย่างนี้แล้วก็ภาคเพียรพยายามเจริญสมถะเจริญวิปัสสนา เรื่อยไปอย่างที่แนะนำพร่ำสอนมานี่แหละ เมื่อพยายามทำไปบ่อยๆอินทรีย์ห้ามันก็แก่กล้าขึ้นไปมันเป็นอย่างนั้น สัตทินทรีย์ความเชื่อมันก็มั่นคงนะ มั่นอะไรอ่ะมั่นต่อความเพียร นั่นแหละ เชื่อว่าเมื่อเราภาคเพียรไม่ท้อไม่ถอยแล้ว เราสามารถเอาชนะ กิเลสอันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้ได้แน่นอนทีเดียว เราเชื่อมั่นลงไปอย่างนี้ เมื่อความเชื่อมันมั่นอยู่นี่ความเพียรมันก็ติดต่อกันไปไม่ท้อไม่ถอย ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาปราศัยทำการงานอะไร ก็มีความเพียรพยายามระมัดระวังจิตใจอยู่อย่างนั้น ไม่ปล่อยใจของตนให้หลงให้เมาไป ตามสิ่งต่างๆที่เรากำลังทำกำลัง พูด เรื่องที่ตนกำลังพูดอะไรต่ออะไรอยู่หมดนั้นนะ เราก็รู้เท่าไปเรื่อยๆไม่หลงไม่ติด ไม่คล้องอยู่ด้วยความยินดียินร้ายในเรื่องที่ทำคำที่พูดต่างๆอย่างนี้เรียกว่า เป็นผู้ประกอบความเพียรอยู่ตลอดเวลาเลย ไม่ใช่ว่า จะเวลานั่งสมาธิ ลงไปนั่นจึงจะเพียรน้อมใจลงสู่ความสงบ อย่างเดียว เวลาออกจากสมาธิมาแล้ว เราปล่อยตนไปตามยถากรรมเฉยเลยอ่ะ ไม่มีสติสัมปชัญญะสำรวมระวังจิตใจ สำรวมความรู้ความเห็นที่เกิดจากภาวนามาแล้วนั่นนะ ปล่อยให้ความรู้ความเห็นนั้นมันเสื่อมไปอย่างนี้นะ มันก็ใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก็ตั้งต้นกันใหม่เรื่อยเลย อ้าวพอดี จิตฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไป เดือดร้อนไปแล้วมาตั้งต้นใหม่ มาภาวนาใหม่ มาฝึกจิตนี้ให้สงบไม่ให้ฟุ้งซ่านไม่ให้เลื่อนลอย พอสงบได้นิดหน่อย แล้วผัดเผลอตัวเข้าไป เกิดฟุ้งซ่านเลื่อนลอยเข้าไปอีก ก็มาตั้งต้นใหม่อยู่อย่างนั้นมันก็ไปไม่ถึงไหนแล้ว ข้อนี้ที่มันจะก้าวไปได้นั่น ก็เพราะ ให้ถือว่าเรามีภาวนาอยู่ตลอดเวลาเลย ให้ทำความเข้าใจกับตัวเองอย่างนั้น ในเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะ กำกับกายวาจาใจอยู่อย่างนี้นะ เราไม่ปล่อยให้ใจของเราหวั่นไหวหลงไหลยินดียินร้ายเสียใจ โกรธเกลียด กับสิ่งใดๆ ที่ได้ผ่านมาทางตาเป็นต้นเหล่านี้แหละ เราไม่ปล่อยให้จิตใจมันหลงไหลไปอย่างนั้นนะ มีสติควบคุมประคับประคองจิตนี้ให้เป็นปกติ รู้ปกติเห็น สิ่งต่างๆมีรูปเป็นต้นซึ่งมากระทบตา เห็นมันเกิดมันดับอยู่นั้นเห็นสัญญาอารมณ์ต่างๆเหล่านั้นเกิดดับอยู่ ไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสาร ไม่มีอะไรที่จะเป็นน่ายินดียินร้ายเลย นี่เราพยายามรักษาความรู้ความเห็นอันนี้ไว้ในใจ เสมอไป แต่คนส่วนมากนี่ มันไม่เป็นอย่างว่านะ ไม่เป็นอย่างว่าแล้ว เวลาออกจากสมาธิภาวนามาปล่อยใจของตนให้เลื่อนลอยไป ตามกระแสของอารมณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นจึงปรากฏว่าบางคนน่ะ จึงเสื่อมได้นั่นแหละ จึงเสื่อมเป็นนักบวช ก็มั่นคงไปไม่ได้เอาไปเอามาก็สึกไปนั่น มื้อนี้มันล้วนตั้งแต่ ไม่มีภาวนาอยู่ตลอดเวลานั่นแหละมันถึงได้เสื่อม แม้เป็นคฤหัสถ์ก็ตามแหละ มันก็เสื่อมได้ เสื่อมจากศีลจากธรรมได้ เมื่อขาดการรักษาจิตสำรวมจิตใจ ขาดการสำรวมความรู้ความเห็น อย่างว่านี่นะ พูดสั้นๆลงมา คือว่ามันลืมไตรลักษณญาณ นี่แหละลืมอนิจจังทุกขังอนัตตา ระลึกไม่ได้เลย ปล่อยจิตใจของตนให้ไป สำคัญสิ่งต่างๆมีตัวมีตนมีเรามีเขาไปหมดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแหละมันจึงได้ทะเลาะวิวาทกันคนเรานะ เดี๋ยวคนโน้นว่าอย่างโน้นในคนนี้คนนี้ได้ยินเข้าก็เสียใจ เอาไปต่อว่ากันเข้าไป หมู่นี้ถ้า ผู้ปฏิบัติธรรมแล้วหากเป็นอย่างนี้เนี่ย แสดงว่า มีสมาธิแต่เวลาเป็นนั่งภาวนาอยู่เท่านั้นแหละ เมื่อออกจากภาวนามาแล้วเป็นคนธรรมดาไม่ได้มีสมาธิ จิตไม่ได้รักษาจิตเลย เมื่อเป็นเช่นนี้นะการภาวนานะไม่ได้ประโยชน์อะไรอ่ะ ไม่ได้ผลคุ้มค่าเลย ขอให้พากันเข้าใจอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ดังนั้นในหลักของการสมาธิภาวนาท่านจึงอธิบายไว้ในวิสุทธิมรรคนั้น เมื่อเวลาที่เรา ทำใจให้สงบลงไปด้วยอุบายวิธีอย่างไร เราก็จำวิธีอันนั้นไว้ให้ดี อ๋อ เรามีวิธีอย่างนี้เรากำหนดจิตอย่างนี้ เราเจริญกรรมฐานอย่างนี้จิตมันถึงสงบลง นี่ก็จำไว้ ทีนี้เมื่อ จิตถอนจากสมาธิออกมาแล้ว ก็พยายามรักษาสมาธิจิตอันนั้นไว้ อย่าให้มันเสื่อม นี่ ต้องรักษาไว้ คือว่ารักษาวิธีอุบายวิธีที่ ทำใจให้สงบนั่นนะ ไว้นะ คือเรา เพ่งกรรมฐานอันใด แล้วใจสงบด้วยการเห็นแจ้งในกรรมฐานอันนั้น อย่างนี้เราก็ ไม่ลืมเลือนกรรมฐานอันนั้นนะ แม้ออกจากสมาธิมาแล้วก็ มันเพ่งมันกรวดดูกรรมฐานอันนั้นเสมอ เมื่อจิตมันเห็นกรรมฐานอันนั้นอยู่เสมอมันก็ตั้งมั่นอยู่ ได้เป็นปกติ มันก็ไม่ฟุ้งซ่าน มันก็ไม่ถอนจาก ความสงบอันนั้น ถึงแม้ว่า เราจะทำการทำงานอะไร อยู่หรือว่าจะเข้าสังคม กับใครต่อใครอยู่ก็ตามนะ เมื่อเรา ฉลาดรักษาจิตใจรักษาสมาธิ อันนั้นไว้ได้อย่างนี้ มันก็ไม่เสื่อมนะนั่นเนี่ย เมื่อได้รับความกระทบกระเทือนจากอารมณ์ที่ พอใจหรือไม่พอใจต่างๆมาจิตมันก็ไม่ตื่นเต้นไม่หวั่นไหว มันก็มีสติควบคุมอยู่ได้ แล้ว ไตรลักษณญาณมันก็เกิดขึ้นมาเลย เห็นแจ้งในอารมณ์เหล่านั้นว่าเป็นของอนิจจังเกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีอะไรคงที่อยู่ได้เลย นี่นะให้พากันหัดเจริญไตรลักษณญาณนี้ให้มันชำนิชำนาญไว้ นี่คนส่วนมากมันลืมนะมันเผลอ บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจซ้ำเลย เพราะเหตุนั้นแหละมันถึงได้หวั่นไหว มันจึงยับยั้งใจไม่ได้เมื่อเวลาเหตุไม่ดีไม่งาม ต่างๆกระทบกระทั่งเข้ามาแล้วก็หวั่นไหวไปเลย สงบตัวอยู่ไม่ได้เลยแสดงกิริยาอาการไม่ดีไม่งามออกมาเลยหมู่นี้นะ นี่ล้วนแต่มัน อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ปรากฏในใจอ่ะในขณะนั้นนะ ดังนั้นทุกคนให้พยายามอ่ะ พยายามกำหนดอนิจจังทุกขังอนัตตานี้ให้มัน แจ่ม อยู่ในใจเสมอ เห็นร่างกายที่ดวงจิตอาศัยอยู่นี่ ก็เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ตลอดเวลาไปเลย พยายามกำหนดรู้กำหนดเห็นไป แล้วก็กำหนดเห็นรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสภายนอกนู่น ก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันนะ เราพยายามกำหนดรู้ กำหนดเห็นอยู่ในใจอย่างนี้นะ เสมอเสมอไปนะ ไอ้ความรู้ความเห็นเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้จากที่เรา พยายามนะ เราพยายามกำหนดรู้กำหนดเห็น พยายาม ทำอุบายแยบคายในใจนู่นนะ พอยังตาเห็นรูปอย่างนี้เราก็หัดนึกเลยว่ารูปนั่นก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนี้นะ เมื่อจิตมันเห็นแจ้งอย่างนั้นแล้วมันก็เห็นรูปอันนั้นสักแต่ว่ารูปไปเฉยๆนี่แหละ มันก็เห็นว่าไม่ใช่ของเขา แล้วก็ไม่ใช่ของเรา อย่างนี้นะ แม้หูได้ยินเสียงก็เหมือนกันเนี่ย เสียงนั้นก็ไม่เที่ยงเกิดแล้วก็ดับไป จะเป็นเสียงไพเราะหรือไม่ไพเราะก็ช่างนะ ไอ้ความรู้ความเห็นนี่มันจะเกิดขึ้นทันทีเลยเมื่อเราได้ฝึกให้ชำนิชำนาญไว้ในใจเสมอเสมอไปนะ ขอให้พากันฝึกเอา ถ้าเราไม่ฝึกอย่างนี้แล้ว ไม่แล้วการภาวนานี่ไม่ก้าวหน้าไปได้เลย มีแต่ทางจะเสื่อมนั่นแหละมีแต่ทางจะเสื่อม ขอให้เข้าใจกันไว้ เพราะว่า ลำพังแต่เราทำใจให้สงบ เป็นสมาธิ เท่านั้นนะ กิเลสมันไม่ขาด กิเลสมันไม่ขาดเลย รากถอนรากกิเลสก็ไม่ได้ เพียงแต่ว่าอำนาจแห่งสมาธินี้ไปทับกิเลส อยู่เท่านั้นแหละกิเลสมัน โงหัวไม่ขึ้นวันเอาไว้พูดกันอย่างง่ายๆแต่มันไม่ตายนะ ทับมันอยู่เฉยๆแต่มันไม่ตาย ทีนี้พอสมาธิถอนออกมา กิเลสมันก็ลุกขึ้นมาตามเลยฮะนี่นั่น อย่างนั้น ทีนี้เมื่อสมาธิถอนออกมาท่านจึงให้เจริญปัญญาต่อนั่นแหละบัดนี้ เมื่อนิมิตอะไรอารมณ์อะไรโผล่ขึ้นมาในจิตใจ เราก็กำหนดพิจารณาเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเลย นี่ เพราะจิตใจที่มันสงบอยู่อย่างนั้นนะ มันเป็นใจผ่องใสและใจองอาจกล้าหาญ เมื่อใจมันผ่องใสแล้ว อารมณ์อะไรเรื่องอะไรเกิดขึ้นมาในใจนี่มันก็เห็นแจ้งชัดทันทีเลยอย่างนี้นะ อุปมาเหมือนอย่างไฟมันลุกโพลงอยู่นั่นนะ อะไรปลิวเข้าไปสู่เปลวไฟนั้นมันไหม้เป็นเถ้าเป็นถ่านไปเลย อย่างนั้นแหละ ญาณความรู้นี่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เมื่อมันบังเกิดขึ้นในจิตใจของผู้ใดแล้ว เมื่ออารมณ์อะไรเรื่องอะไรผ่านเข้ามาหาญาณความรู้อันนั้นแล้ว มันจะดับไปดับไปอยู่ทุกเวลาเลยทุกครั้งทุกขณะไปเลย ใจจะไม่ได้ปรุงแต่งให้เกิดความรักความชัง ความอยากได้อะไรต่ออะไรขึ้นมาเลยนี่ มันเป็นอย่างนั้นในเมื่อเราอบรม ไตรลักษณญาณนี้ให้แก่กล้าขึ้นในจิตใจแล้วนะ เพราะฉะนั้นใจนี่มันจึงเป็นปกติอยู่ได้ ปกติรู้ปกติเห็น ความเกิดความแปรปรวนความแตกดับไปแห่งสังขารทั้งหลาย ทั้งที่มีวิญญาณครอง และไม่มีวิญญาณครอง ก็เห็นมีความเกิดแล้วแปรปรวนแตกดับไปเหมือนกันมีสภาวะเหมือนกันหมดเลย นี่ความมุ่งหมายของการเจริญวิปัสสนานะ เพื่อให้เกิดญาณความรู้อย่างนี้แหละ ขึ้นในใจ แล้วก็รักษาญาณความรู้อันนี้ไว้อย่าให้มันเสื่อม เพราะมันเสื่อมได้เหมือนกันนะถ้าหากว่าขาดการรักษาน่ะ มันยังไม่ทันถึงที่สุดนี่ ถ้าหากว่ามันสามารถก้าวไปสู่โลกุตตรธรรมได้นะ ญาณความรู้อันนี้มันก็ไม่เสื่อมแหละมันไม่เสื่อม แต่ถ้ามันยังก้าวไม่ถึงโลกุตตรธรรมแล้ว หากเผลอตัวเวลาใดมันก็เสื่อมไปได้นี่มันเป็นอย่างนั้น เมื่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไป อย่างว่านี่แล้วความอยากความปรารถนาในสิ่งนั้นๆมันก็ไม่กำเริบมันก็ไม่รุนแรงขึ้นในใจเลย เรียกว่า เราอยากอะไรก็ อยากประกอบไปด้วยปัญญาแบบนี้นะ ประกอบไปด้วยปัญญา อาศัยปัญญาตามรู้ตามเห็น ว่าควรหรือไม่ควรอย่างนี้นะนั่นแหละ ถ้าไม่ควรแล้วก็ไม่อยากมันเลยถ้าควรแล้วเอาอยากมันไป คือมันไม่มีโทษเมื่อไม่มีโทษแล้วก็ไม่เป็นไรอ่ะ ความอยากอันนั้นนะ เพราะฉะนั้นแหละ เมื่อได้สดับตรับฟังแล้วก็จงพากันตั้งอยู่ในอัปมาทธรรม คือความไม่ประมาท พยายามภาคเพียรไปก็คงจะบรรลุ จุดหมายปลายทางคือความพ้นทุกข์ ที่เราตั้งไว้ ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้